ขอบสนามรีวิววันนี้จะขอมาอาสาเป็นหน่วยกล้าตายไม่อายฟ้าดินเช็คอินดูหนังฟอร์มยักษ์แห่งปีที่เตรียมยึดโรงฉายจากผู้กำกับอันสุดยอดอย่างพจน์อานนท์ซึ่งขนนักแสดงหน้าหล่อเล่นอย่างกับหินมารวมกันในเรื่องกัดกระชากเกรียนต่อเนื่องจาก part 8ที่เฮียระยำจำไม่ลืมท่านผู้กำกับอย่างพจน์อานนท์ก็ยังได้รับการสนับสนุนจากค่ายหนังบางค่ายให้ทำหนังมาขายต่อและรอบนี้พี่แกก็คงเห็นว่าไอ้ Walking Dead ซีรีส์ฝรั่งมันฮิตดีจึงเอาพล็อตมายีรวมกวนกันออกมาเป็นหนังเรื่องนี้ซึ่งเรื่องราวของกัดกระชากเกรียนนั้นเล่าถึงวัยรุ่นกับซอมบี้กลุ่มหนึ่งแล้วก็แค่นั้นแหละไอ้สัตว์มีอยู่แค่นั้นจริงๆเราไปรีวิวความระยำของมันกันดีกว่าเริ่มจากนักแสดงที่แม่งขนกันมาเพียบจนไม่รู้ว่าจะเอามาทำเหี้ยอะไรกันเยอะแยะอยากใส่ตัวไหนก็ใส่ไร้ที่มาที่ไปแถมตัวละครแต่ละคนก็ยังหลอกกระแทกใจสาวหวังกวาดตลาดสกอยให้ไปกรี๊ดกันที่โรงซึ่งดาราแต่ละคนก็หน้าหล่อแม่งเพียงอย่างเดียวเพราะการเล่นที่แข็งแบบหินเรียกโคตรพ่อท่องบทใส่หน้ากันไปกันมาไร้อารมณ์สัสๆจะดูดีที่สุดของเรื่องนั่นคือพี่ปูแบ็คเคลสที่เผลอมารับบทเป็นพ่อพระเอกและเรื่องซอมบี้ก็โคตรสมจริงระดับ production ฟ้ามีตาช่อง 7 หรือบันทึกกรรมของช่อง 3 ไม่หนีกันเลยซึ่งตลอดทั้งเรื่องท่านผู้กำกับก็ยัดเอฟเฟกต์ตุ้งแช่ตุ้งแช่ที่แม่งล้นเหลือมาจนน่ารำคาญและไม่รู้สึกกลัวและอีหาลากเนื้อเรื่องของหนังก็อย่างที่บอกไม่มีอะไรนอกจากวิ่ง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 เสร็จก็ยัดดราม่าดราม่าก็กลัวคนดูไม่อินก็ยัดภาพความทรงจำหรือ flashback แต่แทนที่จะอินกลับกลายเป็นน่ารำคาญที่หายซึ่งพอดราม่าจบก็วิ่งกันต่อยังไม่พอแค่นั้นอย่าคิดว่าทั้งเมืองจะกลายเป็นซอมบี้สเกลใหญ่ระดับ Train to Busan เพราะอันที่จริงตลอด 2 ชั่วโมงนั้นหนังแม่งหนีซอมบี้เน้นอยู่แค่โรงพยาบาลตึกหนึ่งเท่านั้นจะมีออกมาฉากหาแดกของผู้กำกับอย่างช่องสะพานนนทรีก็เกือบท้ายเรื่องและมุกตลกที่ยิงกันมาก็พาหน้านิ่งแล้วนึกในใจว่ามึงเล่นกันอย่างนี้เลยอ่ะ 0.1 มันควรได้แค่นี้มีดีแค่พี่ปูแบ็คเฮดเสียดายที่พี่ชายของผมดันไปรับบทหนังอะไรแบบนี้โปรดอย่าเชื่อผมให้คุณไปพิสูจน์ด้วยตาด้วยตังของคุณเองนะจ๊ะโปรดแท็กคนที่คุณอยากดูหนังเรื่องนี้ด้วยกระผมจะชวนให้พร้อมกันว่านี่คนเพื่อนคุณเขาอยากชวนคุณไปดูกัดกระชากเกรียนน่ะและกลับมาพบกับขอบสนามรีวิวได้ใหม่ครั้งหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
อยู่แคราย
ผมกำลังอยู่ในอันตราย
น้าฝากซื้อข้าวยำข้าวยำอร่อยแครายอ่ะ
โอ้ย